อันนี้อันนี้เป็นเกวียนโบราณนะ เกวียนไม้ เกวียนล้อเกวียน ของคนโบราณ เอาไว้ใช้ขนของ เอาไว้ใช้ขนของ ขนพืชผัก ขนอะไรก็ได้ เออ เป็นเกวียนเทียมควาย หรือว่าเทียม หรือว่าเทียมวัวก็ได้ หรือเป็นเกวียนเทียมวัวก็ได้ เออ เกวียนล้อเกวียน สวยมาก เกวียนก็คือต้นตำรับ ต้นแบบของรถสมัยโบราณ เกวียน ล้อเกวียน เออ อันนี้จะพามาดูล้อเกวียนนะทุกคน ดูล้อ ทำสวยมากช่างสมัยก่อน ดูล้อทำสวยมาก เป็นไม้ไม้สัก ทำมาจากไม้ที่มีความทนทาน